ดังไฟครับผม สวัสดีครับ พี่น้อง Luy da ครับ ดังไฟ ลนหนูครับผม มาสามตัว เมื่อกี้ไปยามมาครับผม สามตัว ตัวกำลังกินนะครับ ดังไฟแป๊บครับ มืดหน่อยนะครับ ลนขนหนู ยามมาเมื่อกี้ ได้มาสามตัวครับผม วิธีการลนขนก็ลนหางก่อนครับ ลอกหางก่อน ลอกหางเสร็จ หางเสร็จแล้วก็ขนต่อเลยครับ ลนให้ขนไหม้เลยครับผม แล้วไม้เคี่ยว ทำผัดกะเพราหนูครับผม ได้มาแบบสดๆ ครับ ไปยามเมื่อกี้ครับผม ดักไว้ 10 อัน ผมไม่ได้ถ่ายไว้ตอนยามครับ ไม้ขูดเอาครับผม เดี๋ยวดูตอนเสร็จเลยครับผม พอขนเริ่มหมดเราก็พลิกไปเรื่อยๆ ครับ อย่าแช่นาน เดี๋ยวหนังไหม้ หนังเริ่มแดงแล้ว เดี๋ยวขูดขน พอล้างน้ำแล้วก็เนื้อจะออกแดง เสร็จแล้วครับหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวไปล้างน้ำ เหลืออีกสองตัวครับ เดี๋ยวไปดูตอนชำแหละเลยครับผม ทำเสร็จเลยครับ ทำการลนขนเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวไปผ่าก่อนครับผม ย่างแล้วครับผม นี่ย่างตัวหนึ่ง ใกล้จะสุกแล้วครับ เดี๋ยวผัดกะเพราต่ออีกสองตัวครับผม โอเคครับ ผัดกะเพราหนูครับ ใส่เครื่องลงไป หนูสับเป็นชิ้นครับ ใส่ลงไป เอาให้เข้ากันครับผม ใส่ใบกะเพรากับมะเขือขื่นครับผม เป็นเครื่องเคียง ยอด เสร็จแล้วครับผม ตักใส่ถ้วยเลย